โอ้มีงานดองเนาะบ้านเจ้าเนาะ มื้อแลงบ่ได้ไปงานดองบ่ ไปขายเครื่องบ่ ค่อยๆ
เจอมีไรนั้น
มาจะมา สบายดีท่านผู้ชมสบายดีบรรยากาศยามแลงๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตุกเดินทางมาฮอดบ้าน ใหม่วังเงือกแล้วท่านผู้ชมเนาะหรือว่าบ้านใหม่ท่านผู้ชมเนาะก็คือบ้านของน้องอลิสเนาะท่านผู้ชมเนาะเดินทางมาฮอดพอดี 3:30 เอ้ารถตู้ไปนี่ รถตู้ไอ้บ่ ฮะ ว้าวพอเฒ่าออกรถใหม่แล้ว โตบ่ธรรมดาท่านผู้ชมเนาะ พอเฒ่าออกรถใหม่แล้วนี่พอเฒ่า ซื้อรถตู้ใหม่แล้วนี่เนาะโอ้ รถ รุ่นนี้ อยู่ไทยบ่มีนี่รุ่นนี้ มีแต่อยู่ลาว <laughs> นำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ นี่เนาะนี่เฮือนน้องสาวเพิ่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะขึ้นไป โอ้ มายามพ่อเฒ่าวะ <laughs> แล้วแล้วเนาะแล้วอันนั้นล่ะบ่ เฮ็ดสวนมันแล้วล่ะบ่
โอ้ยแล้ว
แล้วแต่โดน
แล้วแต่โดน
โอ
แล้วแต่
้
เงินจะแล้วเลยบ่ได้ชักกี้
<laughs> โอ้นี่เด้ซะ
เงินลูกอยากได้
ในรถงามๆเลยเด้ซะนี่
งามๆมาหมดมาไพ่แล้วเลยตั้งแต่มีหมดมือเลยตายตาเลียวมาหมดมือเลย
โอ้ ไอ้ใต้ตาเลี้ยวมาก็ละมดมือแล้วเนาะ
ไปตั้งไปอันหอ
ตะดังแม่นบ่ นี่ท่านผู้ชม ซื้อรถตู้แล้วโอ้แสดงความดีใจนำครอบครัวน้องอลิส ขาย เฮ็ดมันต้นจะได้รถตู้ <laughs> สบายแล้ววันนี้เนาะไปเที่ยว งาน
ส
บายดีไหมเท่า
โดย
บ้านสวน
มาโจลูกนี่
มาแต่บ้านไหน
อายุวิละ
โอ้ไม่เท่าอยู่วิละ พี่น้อง
แต่ก็มีอยู่น้ำลาว
โอ้แต่ก่อน
คอยเลี้ยง
เจ้าเลี้ยงแต่ก่อนเนาะ
โดย
เจ้ามาแต่วิละบ้านเลอวิละ
เวลา
มาแต่บ้าน
น้ำดื่มชิพ่น
โอ้อยู่กับตัวเมืองเลยบ่
โดย
ไม่เพิ่มมาส่ง ไม่ไผมาส่ง มาเอง
เขามาเอา
โอ้เขามาเอา
มาเอา
โอ้มาจากมือแล้ว
โอ้ย
มาดอก
เนี่ย
มาดองนี่แหละ
แปดมือเลยนะ
ดองเพ้อมาดองเพ้อ
ตะบัน
กินดองหลาน
โอ้หลานเอาเมียหลานสาว
ชาย
หลานสาวหลานชาย
โดย
แล้วพอดีมาเบะหาลูกสาว
คอยเลี้ยงเอานี่ พ่อก็ตายแม่ก็ตายคอยเลี้ยงเอา
มีไร
โดย
นี่เนาะ มาฮอดแล้วท่านผู้ชมเนาะอ่ะขอปลดกระเป๋าก่อนเด้อ ปลดกระเป๋าก่อน ใส่ละ นางเอกครับ เฮ็ดกิน โอ้ตาจ้า โอ้เฮ็ดกินยัง
เฮ็ดกินเป็นด้วย
เอ็มด้วย ทอดไข่
อะไร ข้าวทอดคือเช้านี้มีเป็นไผ่ไหม้อะ
ไผ่ไหม้
น้ำมันเบอร์ไม่ได้แห้งมาไข่ไก่จะไผ่ไหม้แล้ว
<laughs> น้ำมันบ่แห้งไข่ไก่ไฟไหม้แล้วคนว่าเอาน้ำมันบ่นะกะอันนี้ แม่นบ่
น้ำอันนี้
น้ำอะไรน้ำซีอิ๊ว เอาคือทอดลงนั่นซะ ฮะ น้ำยังอันนี้ถามก่อน น้ำซีอิ๊ว เอาอย่าใส่เลยน้ำซีอิ๊วโอ้ก่อน
ไปยัง
บ่ใส่ได้น้ำซีอิ๊วมันได้ใส่ต้องใส่ในไข่เพิ่นปรุงใส่ไข่ให้แล้ว
ไม่จ้ามันเบอร์ มีกูเจ้าแต่ไรเป็นเนาะ ช่วยไปไอเอ็ด
เอา สปิก ให้น้องอลิสทอดไข่มาพอดีเจอเพิ่นกำลังเฮ็ดกินนะผู้ชม กำลังทอดไข่ เนาะโอ้ทอดเป็นแล้วบ่บัดนี้ ฮะ
โอ้
บ่ฮู้เอ้ยว่าซั่นคือว่าบ่ฮู้
พอวันนี้
พอแล้ว ตั้งหม้อให้เที่ยง ตั้งหม้อให้เที่ยง นี่ ใส่โจงมีอยู่
ก็ดอกบวงอ่ะ
นี่โจงใหญ่เด้ จะตามยังใส่นะ ตามเครื่องปรุง
จุดเขาใช้แล้ว
ใส่มาแล้ว แล้วบ่ได้มาแต่ดนลืมแล้วบ่ลืมให้กินแล้วบ่ ดังไฟให้มันฟดก่อนนี่อันนี้ กางให้มันฟดก่อน มันยังบ่ฟดอันนี้กระเทียมเด้
บ่มีเทียม
บ่มีกระเทียมไว้บ่มีกระเทียมก็ใส่แล้วก็ได้ จังน้อย อ้าว ได้มาสอนน้องสาวไปเฮ็ดทอดไข่อีกแล้วมื้อนี้นะมื้อนี้ไปใส่มื้อนี้อยู่เฮือนมืดมื้อ โอ้มีงานดองเนาะบ้านเจ้าเนาะ มื้อแลงบ่ได้ไปงานดองบ่ ไปขายเครื่องบ่ โอ้มื้อแลงไปเบิ่งอลิสขายเครื่องซะแล้ว <laughs> ได้ขายลายอยู่บ่ ขายเครื่องอะขายดีอยู่บ่
บอน
อย่าว่าได้ขายดีลูกชิ้นเลย แขกเข้าลายอยู่ปะ
แบบว่า มีคนขายหลายคนนะ
คนขายหลาย ดังให้ลุกๆเนี่ยละไฟคันบ่ลุกเห็นได้มาสิอันนั้น มันก็บ่ฟดล่ะ จุเข้าอีกจุฟืนนะเข้านะขี้เถ้าถือหมดแล้วนะ เอาขี้เถ้าก็ยามัน ขี้เถ้าก็แซ่บอยู่ดอกผู้สาวเฮ็ดเนาะ <laughs> ฮือให้แล้วล่ะยัง
ยัง
หากระจุ ได้จากมือล่ะ
สองมือ
2-3 มื้อเนาะโอ้แสดงว่าพักผ่อน มื้อใดอีกไปอีกนี่
ปิดดองนี่ไป
ไปเอาตู้นี่ก่อนนะ
โอ้ยไป
แปะแล้วแปะแล้ว
ไปทีละ
ได้แล้ว
ไปทีละน้ำ
จาได้
เฮ็ดอันนั้นบ่เฮ็ดให้เขาเจ้าน่ะบ่
อ๋อเฮาก็กินน่ะ
บ่เฮา
ไปทีละน้ำ
เฮาจาแล้วเด้
ตะกี้ย่วงเทรด
เฮาจามาแล้วเด้
จาแต่จาแอน
จาแล้วกินแล้วกินมาแต่ นาสลอน เฮาไปเวนาสลอนเบิ่งเขาปลูกมัน ยาเลย เบิ่งเด้อนี่ อ้าวมาสอนน้องสาวเพิ่น ทอดไข่อีกเนาะเพิ่นลืม โอ้ยยังจังน้อยจังน้อย
แบบเบอร์แดง
นี่เจ้าเฮ็ดจังซี่ก่อน เบิ่งมันฟดๆคักๆเอาลงเลยก็ได้ได้แล้วแหละสำเนียงจวดแล้วล่ะ เอาลงไป ค่อยๆ
เจอมีได้นานเนี่ย
ฮะ มีได้เหรอ กันไหนๆล่ะนี่ให้สิเจาะเด้อบ่ได้เจาะได้เด้อได้
เบิ่งหน้ากระเจาะเด้อ
โอ้ไผสิไปเจาะเด้ออยู่เด้อ
น้ำมันเบอร์กี่แค่จะกูวิ่งเจาะทำไมอ่ะนะ
บ่ได้ นี่เฮ็ดแนวนี้นี่อลิส
เราเลย
ประมาณนี้ โอ้ มันอยากไหม้ มันอยากติดหม้อนิดนึง เอาไฟออกเนี่ย เอารถ นี่ประมาณนี้ แซ่บอยู่บ่ปรุงนะ ฮะ
บ่ฮู้เขาบ่ได้ชิม
เอาแล้วบ่ได้ซีมเลยมัน ได้บ่ ได้แล้ว เดี๋ยวจังนั้นเขาเปิดตู้ตึมๆแล้วนี่เนาะ โอ้แล้วสนะจะในถ่ายคลิปเจ้าบ่ได้แล้วนี่ เปิดตู้ตึมๆ มาจากมาแต่เมื่อวานเมื่อซืนนี้ผัดพอดีฝนตกอะไรเด้แล้วบ่ได้มา เปลี่ยนแผน ยังฮู้ว่ามื้อนี้เอาหยังมาฝาก ฮะบ่ฮู้ว่าโอ้พอดีได้ชุดงามๆนะมื้อนี้ได้ชุดงามๆใส่ไปดองใส่ให้เบิ่งหน่อยนะ มื้อใดมาหามื้อใดมาหาอีกได้บ่ได้ไปใส่ได้มื้อนี้ ใส่ชุดงามๆให้เบิ่งได้เลือกใส่เลย ชุดงามเลยได้หากซื้อสั่งมาให้โดยเฉพาะเลยได้ สั่งเฉพาะชุดงามๆมาให้เลย มาให้อดิต จูเขาอีกก็ได้ไฟนะน้อยๆ บ่เป่าก็ได้นี่มันนั่นเอง รถเที่ยวหลายเนาะมีแต่ขี้ฝุ่นเนาะ ใส่สุดได้ไปดอกมาเลย ฮะ ไปขายเครื่องใส่สุดได้ สุดแบบใด
ก็ชุดแบบนี้อ่ะ
สุดนี้ สุดนี้เลย ใส่สุดอันนี้เลยเห็นไหมแรงๆอลิสสิไป งานดอง มักซุปแห้งๆบ่มักสุกๆบ่หรือว่ามักซ้ำนี้
ชุกเลยบ่ซัมนี่บ่
ซ้ำนี้ค่อยสุกแล้วนี่ค่อยมักซ้ำนี้นี่พอดีนี่สุกลายกับโบคัก เจ้าว่า มักแบบใดซะ
มักซัมนี่
เนี่ยมักซ้ำนี้เอาลงเอาปงได้บ่ เอาเฮ็ด ลงเลย โอ้เขาไปรีอยู่เจครับ เงี่ยงก็ได้ อย่าตักขึ้นในนั้นเงี่ยงเอาน้ำมันออกก่อน
ไม่ได้
ฮะ
นั่งในไลน์เลย กระดัง
เอามาอาจารย์มา อาจารย์มา อาจารย์มาพี่ นี่สิบอก นี่ก็ได้นี่ อลิสเอ้ย ไอ้เบิ่งเด้อ
คุณโยม
นี่ เด้นี่ นี่ให้น้ำมันมันอยู่ตรงนี้ นี่ มาพอดีได้มา เฮ็ดกินให้คนงามสอนคนงามเฮ็ดกินเนี่ย คนงามหมูเฮ็ดกิน มาใส่ตรงเอาพี่ตรงทางพี่ตรงทางพี่ ตรงทางนี้เลยนี่
อ่ะ
ตรงลุ่มแนวนั้นนี่อุ้ยอลิสนี่ ให้เรื่องนี่โอเค ซีหมูด้วย แซ่บบ่ ฮะ <laughs> เอาละยังโปร่งพุงพาง เราให้
ตกไปเจอ
เอาซีหมูด้วยแซ่บบ่ แซ่บบ่คนงามทอดไข่ แซ่บบ่แซ่บทอดเจ้าของเลย <laughs> แซ่บบ่ จาง
แซ่บ
แซ่บละพอดีเนาะไป พอดีไปกินข้าวได้เสาละ
ยัง
เอาจ้าจ้าไม่เท่า
เอาแต่
จ้าได้
ก็เอาละเอากี่บ้านละเอา
ให้จ้าหนุ่ม
จับไปละ
ก็จู้เลยนะจ้า
โอ้ย เจ็บ
อันนี้มาดองบ่ ฮะ
บ่มาเล่น
มาลินเฮือน นี่อันนี้ผู้นี้เอื้อยอลิส หลายคนอาจสิจื้อได้เนาะตอน เพิ่น มาตุกไปฮอดบ้านที่ว่าแม่กับน้องอลิสเพิ่นไป เกี่ยวข้าวช่วย ฮ้อนเนาะ เอาเนาะ
เอามาตะคุดเมนยังทันอาบน้ำ
มาคุณเมนบ่เจ้าฮะ
อ๋อ
คุณเมนเพลอ คุณเมนเพอ
เมน น่ะนั่นเขานำน้อง
โอ้
ไม่ต้น
เมนต้นทึกแล้วนะผู้ไทยเขาเอิ้นเมน
นาตาเนอะลูก
โดย ตามสบายไหมเอ้ย
เรเกไออาร์เรเก
บรรยากาศ ยามแลงแม่เพิ่นหากมาแต่ก้นเม่น
เอา เจ็บแหวจะเอ็นเดอดีเจ็บแหว
เจ็บแข้ว
เจ็บแหว
แข้วเมง อันดี
เราจิบละอาออนอาจุ
ตัวดีนี่สิบ่มีแล้วมีแต่ตัวสิว่าได้ปะ บรรเทาแล้ว กินยา บ่ให้มันเจ็บบ่ให้มันปวด้
โอ ไปกะกิยาหวานนี่แผ่นหนึ่งคืนมันแผ่นหนึ่ง
คือเก้าแม่นปะ
คือเก้า
มีแต่เป็นลก <laughs> มาห่างจ้า
ไปลง
มา
ไปอลิ
อย่ามา
กับปัวโจรหนึ่งไหนอ่ะ อาทิตย์ ไอ้จำไหม
มาเลย อาติ๊กอันนี้ก็
ติ๊ก
ติ๊ก
จ้ะ
จะด้วย <laughs> อันนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเนาะครบเลยเนาะนี่เนาะยังแต่อ้ายแม่นบ่ นี่ท่านผู้ชมโอ้ ใหญ่เป็นสาวแล้ววันนี้เนาะ
อ้าย
บนโอเค
ทอดไข่ละไหมบ่เจ้าเฮ็ดไข่ไหม
เช้าเนี่ยมันเป็นใช่ไข่ไหม
เขาไม่ได้ให้ใส่น้ำ
แต่เพื่อเชิญน้ำมันไม่ได้เชิญนะ
ใส่น้ำมันหลายๆนิดนึง
ทานมันที่ก้อนอ่ะเอ็นนี่เลยมันว่า เชิญน้ำมันเบอร์ก่อนนะมันนั้น มันแห้งแล้วฮะทอดเชื่ออีเห็น
ก็เลยไหม้ไปนี่เนาะ
ไม้อ่ะมันคือพดแต่มันคือไม้อันนี้ไข่เนี่ย
เจ้าก็ลองมันก่อนอันโถกน้ำมันลง จักหน้อยแล้ว
โทนำมาเจอพวกเขาตัวเอง
เอาน้ำมันลงแล้วก็ให้มัน ความหมายให้มันฮ้อนก่อน ให้มันเกิดความฮ้อนแล้ว
มันพดก้อนอ่ะฮะจังเชื่อมาก
เอาไข่ลงก่อนเอาไข่ลงถ้ามันฟดจ้าแล้วเราก็เอาค่อยทอกไข่จ้ากลงแล้วก็ ค่อยสวนก้นข้างนั้นข้างนี้คืออาเฮ็ดนั่น แล้วมันก็เป็นแหละครับ
นี่แล้ว เอ็ดนี้เลยแล้วนี่เลยแล้ว
เฮ็ดอันนี้เลย มันก็แตกแล้วนะเสร็จมันก็บ่เป็นแล้วนั่นมันบ่แม่น คั่วไข่นะ
เนี่ยจะดัง
<laughs> บ่ฮู้เนาะอันนี้สอนเด้อ สอนแม่เด้อ
ไป มันนอนอยู่แต่ผล
ให้แม่เฮ็ดแล้วเปล่า เนาะ <laughs>
ไปโยม
ผู้นี้เด้หลานบ่ หลานลูกอ้ายนั่นหรอวะ
ชื่อโยม
โยม มองนี่ได้
ชื่อเลย
ลานยา
ชื่อเลย
ชื่อเลย ชื่อโยมชื่อเลย <laughs> <laughs> แล้วโดนแล้วบ่อัน
แล้ว
ทางให้
จูดแล้วให้
จูดแล้วยังแต่ฮื้อ รถจักรไปฮอดบ่
เฮ้ยยัง ฮอดก็ตัวหานไปอะช้างอีกคนในบ้านเนี่ยทางให้ทุกคนนะ
เออ
จูดแต่ดนแล้วไม่ได้หานไปฮื้อ
เป็นอะไร
ยานเห็นหมูไม่ไป
ย่านยัง ย่านพะเหรอ
ยันช้างนะ
อ่ะมีช้างอีก ช้างมันอยู่แถวนั้น
อยู่แถวนั้น
ตัวไม่ได้ยินข่าว
บ่
มากลางแหละบ่จริงตาเอง
เดือนชอง
เดือนสาม เดือนชามแหละ
กำลังว่าจะแต่งดองเลยมัน เอาเตย
ดังฮอต
เดือนชามมูลอนู่นติอ่ะนู่นเล็กอ่ะ
ออกมาชักค
ออกไม้คำหนึ่ง วันเช้า
อืม อืม
วันเช้าเนาะมากลางนั่นแหละ
เออ
มือนั้นอ่ะ กำลังแต่งดองมืออื่นมือฮื้อแต่งดองมันอ่ะไปเอาเตย
เออ
เนี่ยเฮือนหลังนั้น
ใกล้ๆนี่เลย
แต่ก็ยังตายแล้ว
ตายแล้ววะ ไปเอาเตยเขาห้าคนไปเห็นเอาแล้วเตยได้แล้วเนี่ย
เออ เออเออ
มันทายอยู่ทางรถ
จ่ายช้างเยียบ
อืมอืม
เนี่ยมันเป็นชามแยกและทางรถด้านนั้นเห็นนี่จะมือบ้านอันนี้จะไปชื่อพุ้นนี่จะหึน
อืม
ไปชื่อ นี่ก็ไปกองจ้ะ พามานางพุ้นอ่ะ
ให้ไปล่าง
มันอยู่ในทางนั้นอ่ะ
เออ
ทาเขารถไทยเลยปะแต่พุ้นเลยอายมันเลยไปเอารถไทย
อืมอืม
ได้ไกลทีเลยรถไทยคือมันอยู่ได้ตอนนี้ไปหาน้ำนั่นเนอะเห็น
เออ
หาเฮ้ยนะ
เออ
กลับมาแต่พุ้นไม่เห็น
บ่เห็นรถบ่เห็นคน
ไม่เห็นคนนะ
ผู้เดียวบ่เหยียบนะ
อ่ะผู้เดียวอ่ะ
เออผู้หญิง
ไม่ยิงอ่ะ
เย้ สมาลิดนี่แหละเนาะ
ลูกสามคนไม่หาง
โอ
แม่ก็จะเอาโพไหม
้ แม่ฮ้างลูกสามคนแล้วแล้วสิเอาผัว
ลูกสาม จะเอาโพ
เออรถเหยียบก่อนเออสร้างเหยียบก่อน
จะแหละ อายเอ่ยมันท้อง ทองเธออย่างนี้แหละช้างเลย
อืม
อันนั้นเห็นตอบอ่ะช่องเธอ
อืม อ่า
แล้วเขาว่าโอ้ยยันมันมือแล้วมันได้ยินเสียงปะช้างมันมือ
เออเออ
เวลาเขามือแล้ว หอดน้ำคุณแกไม่เห็นหอยมันเห็นไม่เห็นหอยมันโอ้ย
อืมอืม
กลับห้องอีกก็ไม่เห็นเนี่ยเขามือว่ามันมือก่อนมันเยอะอีกเขา
อืม
มือหอยเฮินถามเลย แม่เขาอินมาแล้วไม่เห็นนะเขาเบา
อืม
กลับไปหาอีกอันนี้ก็พุทธเนี่ย
เอ้ย
นี่ก็พุทธ
อืมอืม
มากระตูยังธรรมดากระตูเห็น
มันเหยียบเนาะ
มันเว้นเลยนะตอนเคยรถนั่นมาเขาไม่เห็น
อืม เนี่ย
ถ้าอีนั่นตายไม่ได้เพอไปเลยทางพุนเดียวนี้
บ่กล้าเลย
มีกาเลย
โอ้
ว้าวไปเลย
อันตรายนะวันนั้น
อ้าว
สางนี่เนาะ
เห็นตอนแรกจะว่าตอนแรกอันนี้ตรงเห็นนี่
สองคนนี้ บอกกับเฮ็ด
สองคนเนี่ย
สองคนละ
สองคนเลย
บ้านสะโบอีกคนนึง
ใช่
ผู้ชายอะนะ
น่าจะเบาเท้าเบาหูโนะเท้าก็ไม่ได้เท้าโน้นเบาหูโนะไปกลม ไม่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังนี่ได้หูโนะไปเลย
สร้างเฮ็ดอันนั้นก็เนาะ สร้างสามเมลูปีนั่นแหละบ่
อยู่นั่นเลย
มีแม่นละช้างตัวเดียวละเอ็ดอีนี่ละ
สร้างตัวเดียว
เขาเห็นหอยมันลงโดนน้ำมันไม่ได้ใหญ่หม้อหอยมันเขาว่าชำนี้ ไม่ได้ทั้งหมดชำนี้ชำนี้
สร้างตัวนั้นนะเนาะ
ช้างตัวนั้น
มันก็แล้วเว้ยแบบนี้ให้ได้
อีเด้อนุ่งม่วน
อีเด้อ ติ๊กเอ้ยอีเด้อ
แล้วจอกกันไปอันนี้
ใส่มา อ้าว นี่อีเดอร์เราเอาน้ำกินไม่เท่าอยากน้ำแล้ว เนาะไม่เท่าเนาะ
และจอก
ไปแล้วจอกใน ใส่จอกประมาณนี้เนาะ ตามภาษาเฮาก็ได้ กินข้าวแล้วต้องกินน้ำเดี๋ยวเย็นใส่กระตุกเลยนะครับทุกคน วันนี้ได้มาเยี่ยมยามถามข้าวน้องอลิสเนาะกับครอบครัวเพิ่นมาก็พอดีเจอเพิ่นครบอยู่ครบหน้าครบตาเนาะนี่ ลูกสาวกกเพิ่นก็มามื้อนี้ โน่แซ่บเนาะทอดไข่เนาะแอมเนาะเอื้อยเจ้าแซ่บทอดเนาะ บ่มิก แอมเนาะ กินถ้ากินว่าแล้วน้องมิกนะ แต่ก่อนหมูเฮ็ดเนาะมีแต่แกงไข่ นี่ทอดทอดนี่เลยแซ่บเนาะปรุงคักๆแล้วก็ทอด เนาะ โอ้เฮ็ดอะไรสิไปหาไปอันนั้นได้มีแต่ถ้าไปพร้อมหมู่พุ่นแหล้วเนาะบัดนี้เนาะ ถ้าหมู่บ่ไปบ่กล้าบ่กล้าทั้งมวลเนาะ
ละเอ็ดก็ไม่ได้คลองได้กินข้าวหนึ่งปีนานี่
ย่านเนาะ
มีห่านเผากับเขาน่ะนะห่านเผาอะ
ย่านมันมาทำร้ายมันมาทำลายเข้านะเนาะ ยังอันตรายตื่มอีก <laughs> เอาอิ่มแล้ว อิ่มแล้วมิก อิ่มแล้วเนาะ ทอดไข่ กินหมดเทือนเลยท่านผู้ชม นี่ แม่เพิ่นยังกินอยู่ท่านผู้ชม
ปองปุ้ยดาวได้บอกช่วยออนเจเบียร์ได้ได้
ไปได้ ไปขายเบียร์บ่ ไปขายจากงานแล้วบ่เล็ดมื้อนั้นนั่นไอ้มาไปขายอยู่งานใดมื้อน่ะ โนกะป้า ได้อยู่บ่มื้อน่ะไปขายอยู่บ่
เอาไปดูงานดองไป
ไปขายกับไผ
ขายกับอ้าย
ขายกับอ้าย ได้ขายอยู่เนาะ พอได้ขายเนาะหมดจะแก๊สมื้อนั้น
โอ้ชีนี่ค่ะ
4-5 แก๊ส ได้หมดประมาณ 4-5 แก๊สขายเมื่อคืนสอดแจ้งเนาะ
บ่
แจ้งอ่ะมา
จะได้มา บ่ได้อยู่ดน
1 โมง
แค่1 โมง
1 โมง 2 โมงเรามา มื้อแลงนี่ไปขายต่ออีก โอ้ ข้อยก็ไปนั่งกินแล้วมื้อแลงเนาะ <laughs> มันยังบ่ว่างเนาะคนขายหลายป่ะ
หลายก็ตามเขาจะซื้อลูกเอ้ย
เนาะ
มันมีลายละลายบอดดอง
มื้อนี้เนาะ ปลากล้วยกระดองค่อยกายมาหนองเนียวกระดอง มีกระดอง
นางเนียวกระดองน่ะนางเนียว
นี่แหละหนองเนียว
นั่นไปกับเอาก่อน
พอเห็น ทางนั้นน่ะนะใกล้ๆกับอันบ่อนเขาโก้อ่างน้ำมันนะบ่อนเขาเอิ้นอีสังมาเขาตันน้ำพายนั่น ยับขึ้นเทิงๆนั่นเฮือนหลังหนึ่งสองหลังนั่น
ก้อนธนนุนบางเรา
ดองนั่นแหละเห็นกลางเต็นท์อยู่ โอ้แสดงว่าลายดองอลีเนาะ ดองอลิเด้มื้อใด
มือ
มือ <laughs> อลิสยัง บ่ทันอยากได้เนาะอลิสเนาะ บ่ทันอยากได้
จะหาว
มื้อแลงน้องอลิส
ไปเหรอ
สิไปขายเบียร์ท่านผู้ชมเนาะ
ได้โตสิเปีย
เลยเราได้ชิว
ขายเบียร์อยู่งานเนาะโอ้ได้รถตู้แล้วไปวิระได้แล้ววันนี้เนาะ ไปเยี่ยมไม้เด้อวันนี้เด้อไปยามไม้เด้อ ไปยาม หมูทาง ไปสั่งสิบ่ฮู้ไผขับรถนี่
อาย
อ้ายบ่พ่อได้พ่อบ่ได้ขับบ่
ยาวพอ
พ่อบ่ฮู้ครับ แม่ได้ครับเป็นบ่
ให้ยืน
เป็นหมด
ถามมือนี่เป็นแม่
ซื้อเท่าไหร่รถนี่ขออนุญาตถามเนี่ย
70 ปลาย
70 ปลายล้าน
60 ปลาย
ฮะ
60 ปลาย
60 ปลาย โอ้
จ้างเขาเลย
ทั้งไล่รวมแล้วประมาณ70เนาะ
โอ้จ้างทางจ้าง
ซื้ออยู่ไสนี่ฮะ
สวรรค์
โอ้ยซื้ออยู่ฮ้านบ่
ตำรวจ
บริหารนะรถเก่าเขาสมมุตินะ
รถเก่าตำรวจ เนาะ ก็บ่โทรถามเฮาแน่คันเฮาซื้อสิคันเฮาพาไปซื้อบ่นั้นกูถือกูนี้
บ่
ไม่กูนี้อีก
ไปช่วยพอช่วยกันทั้งไหน
ประมาณ
หนาวจัง
ประมาณ65 ล้าน 40 ล้านก็ยังมีรถอย่างนี้ไม่ไหม้เลย รถเขาเจ้าโพสต์ลงขายคือกัน อันนี้อายาดอกอันนี้ก็ซื้อดนแล้วบ่
4-5 มือนี่แหละ
บ่ได้ดนเนาะ ประมาณ 4-5 มื้อเอาคำคูณนำเด้อนี่เนาะโอ้ได้รถใหม่รถงามท่านผู้ชมเนาะมีแต่อ้ายซื้อมากับพ่อแม่ครับบ่เป็น <laughs> มีแต่อ้ายอลิสเป็นคนขับเนาะอ้ายพวกเจ้าไปก้นมันช่วยนะบ่แม่เนาะ
จูน่ะเบะ อ่ะจูน่ะ
จูล่ะส่งมาเด้อปีนี้เด้อ <laughs> ไปส่งมาเด้อ <laughs> ปีสิมาแล้วให้ได้อุ้มลูกมาเลยเอาลูกขับรถเอาลูกมายามพ่อเฒ่าไม่เฒ่าเนาะ <laughs> ดินก็เริ่มมามีหญ้าท่านผู้ชมมีหญ้าขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าฝนตกเอากดลงพี่เลยก็ได้นี่กดลงเลยโฟยทักเองบ่เฮ็ดเองตาเบิ่ม
เขาเฮ็ดเธอ
ไทยเฮ็ดให้
อาการไทยบ้านน้องกระปาด
โอ้ไทยบ้านหนองกระปาดเฮ็ดให้ไทยบ้านหนองกระปาดก็อันนั้นละวะตาโดงละวะเฮ็ดให้นายโดงนั่นละวะอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้ไปไสสองมื้อนี้บ่ได้ไปไสสองมื้อนี้อยู่แต่เฮือนเนาะบ่ได้ค่อยไปไสเลยท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่ว่าทางสวนแล้วทางให้แล้วเนาะแล้วก็ไปจูดเรียบร้อยแล้วยังแต่ไปฮื้อให้หาให้แต่ว่าบ่กล้าไปเนาะย่านช้างบัดนี้เนาะทาง
ไปแต่ละหน่อไม้เดี๋ยวนี้
หน่อไม้หลายเนาะ
ไม่ได้ไปไม่ได้เพิ่มไปเอาเลยได้แต่จูดได้
เป็นตาแซ่บบัดนี้เนาะคันว่านั่นนะ
หน่อไม้ออกอยู่ให้เห็นแซ่บได้
กระแซ่บแล้วหน่อไม้ยามนี่หน่อไม้อัน
ไปเอาล่ะ
เว้ย
โอ้ยไป
ไปเอาอยู่ไส
อยู่ให้นั่นน่ะ
ให้ตัวใดให้ตัวเจ้าจูดนี่จูดบนช้างนั่น
บ่ไม่ได้ทั้งหมดดอนช้างอ่ะแข่งอีนั่นแล้วมันดึงมาเชื่อให้ฮะนี่
จูดเลยแข่ง
มา
อันตรายยาได้บริการได้บริกินก็ยาได้ย่านนะ
มาหนูไม้เลยได้หนูไม้ได้ไม่ได้เพิ่มไปเอาไม่ได้เพิ่มไปต่อ
หน่อไม้ก็เห็นอะไรมันเห็นขี่รถไปปื้ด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 มันลัดทางนี่เลย
เขาให้ไปไปหลายคนรู้ขี่รถท้ายฮอตสิบ
มาหาเราชื่อเพิ่มก็เฮาชิไปแล้วก็ไล่ไปก็เฮามันมีกาไปค่าชี้คนมันมีกาไปนะคุยรถก็มีกาไปนะ
ย่านหมด
หอยใหม่หอยใหม่หอยใหม่แถวนั้น
เออ
จุดปกจุดไทยกำลังนอน
กำลังมาเนาะกำลังอยู่
จุดบ้านเดียวชื่อไห้นั่นก็ยานมาหลายคนได้ไปยานมีกาจู
แต่ย่านเนาะ
ชื่อไห้กะ
เป็นแต่ย่านอะไรอย่างนั้นนะเสะบุกล้าแล้วเนี่ย